เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรม แพทเทิร์นไอที จัดสัมมนา แนวโน้มการพัฒนาธุรกิจและสินค้าเสื้อผ้าสำเร็จรูป เพื่อก้าวต่อไปในปี ห้าเจ็ด ห้าแปด วิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบเสื้อผ้า อาจารย์กนกรักดูการ ให้การบรรยายและตอบข้อซักถามแก่ผู้ร่วมงาน แลกเปลี่ยนมุมมองและแนวความคิด รวมทั้งกลยุทธ์ของการทำธุรกิจเสื้อผ้า ให้มีความสามารถด้านการแข่งขันและจับตลาด นอกจากนี้ทางสถาบันได้ทำการแนะนำหลักสูตรต่างๆ เกี่ยวกับด้านการออกแบบและทำธุรกิจเสื้อผ้า
ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับสถาบัน
เพื่อให้ผู้ที่สนใจในการพัฒนาความรู้ความสามารถ
นะคะว่าจะทำอี ซี ดีให้ดูง่าย
เป็นการส่งเสริมการประกอบธุรกิจด้านการออกแบบและผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปให้ประสบความสำเร็จ
นะคะ บางคนอาจจะมีธุรกิจอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะเป็นหมวดของ
สำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยนะคะนะจะเป็นประเด็นเรื่องของแนวโน้มการทำธุรกิจนะคะว่าควรจะไปในทิศทางไหนไปต่อยังไงนะคะเพื่อก้าวต่อในปี ห้าเจ็ดถึงห้าแปด นะคะค่ะเอ่อเรามีไอเดียว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยนะคะนะธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยกำลังเอ่อเจอกับเรื่องราวต่างๆนะคะนะทั้งที่มันเป็นอุปสรรคอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ก็อยากจะบอกว่ามันก็มีโอกาสเนี่ยนะคะนะซ่อนอยู่ในตรงนั้นเหมือนกันก็เลยถือโอกาสจัดสัมมนาครั้งนี้เนี่ยนะคะนะเพื่อที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะให้เราเอ่อมีโอกาสได้มองเห็นบ้างว่าเออจริงๆในภาวะอย่างเงี้ยนะคะนะควรจะต้องไปยังไงต่อบ้างนะคะแล้วก็ถือว่าฉวยโอกาสนี้เนี่ยนะคะนะเอ่อให้ไอเดียเพื่อที่จะเป็นการให้กำลังใจกันด้วยสำหรับคนที่ทำธุรกิจเสื้อผ้านะคะเพราะในความเป็นจริงแล้วเราจะเจอคำพูดคำหนึ่งเนี่ยนะคะนะอยู่เรื่อยๆว่าในอุปสรรคก็มีโอกาสนะคะอุปสรรคอย่างนี้ก็มีโอกาสของมันอยู่เหมือนกันค่ะมองภาพรวมเนี่ยนะคะนะในระดับมุมก้ามุมกว้างเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าน่ากลัวนะคะแต่พอเราแยกเป็นรายๆไปเราแยกเป็นธุรกิจนะคะนะเอ่อเป็นรายย่อยออกมานะคะเราจะเจอว่าแต่ละรายเนี่ยก็มีมุมของจุดแข็งของตัวเองในการสัมมนาครั้งนี้ก็เลยเอาเรื่องของ จุดแข็งของแต่ละรายนะคะไอเดียของแต่ละรายมาขยายความให้สามารถนำไปใช้เดินต่อหรือทำกำไรได้ในระยะสั้นๆได้ค่ะ
หลังจากที่เข้ารับการอบรมแล้วเนี่ยจะได้รับความรู้เกี่ยวกับแนวโน้มอุตสาหกรรมแฟชั่นค่อนข้างดีครับ อาจารย์สอนใช้ภาษาที่ง่ายนะครับ สิ่งสำคัญก็คืออาจารย์ได้สร้างมุมมองได้ให้ทัศนคติใหม่ๆ เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจของเราได้ในอนาคตครับ